ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันหลังแม่ชมพู่อารยาพาลูกๆทั้งสามคนไปออกงาน ชมพู่อารยาเอฮาเกตเป็นคุณแม่ลูกสามแต่ก็ต้องบอกเลยว่ายังสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ด้านสามีน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ก็ดูเหมือนว่าจะหล่อมากขึ้นทุกวัน สมกันดั่งกิ่งทองใบหยกเลยก็ว่าได้และตอนนี้ก็เป็นครอบครัวที่ perfect มากๆเมื่อได้มีบรรดาลูกๆที่น่ารักทั้งสามคนอย่างน้องสายฟ้า น้องพายุและน้องแอบิเกลโดยตอนนี้พี่แฝดสายฟ้าพายุก็ช่วยกันเลี้ยงน้องสาวน้องแอบิเกล ได้แล้วด้วยล่าสุดทางด้านชมพู่อารยาพาลูกๆน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกลไปทำงานด้วย ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าน้องแอบิเกลเริ่มโตเป็นสาวและขึ้นเวทีไปกับคุณแม่ได้แล้ว และงานนี้ยังได้มีแฟนคลับถ่ายคลิปความน่ารักของทั้งสามคนมาให้แฟนๆได้เห็นอีกด้วย โดยชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณแม่ชมพู่อารยาเลี้ยงลูกได้ติดดินมากๆ ปล่อยให้เล่นแบบไม่กลัวสกปรกใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป